ผู้คนมี จุดมุ่งหมายเพื่อ
People have always aimed for unity,
ความเป็นหนึ่งเดียวอยู่เสมอ โดยรู้ว่าการรวมกันเท่านั้น
knowing that only together can they ensure safety and obtain essential resources.
ที่สามารถรับประกันความ ปลอดภัยและได้มาซึ่งทรัพยากรที่จำเป็นได้
Over time, as society evolved,
เมื่อเวลาผ่านไป สังคมพัฒนาขึ้น
guilds became important.
อาชีพต่างๆ
These groups were based on shared interests.
ก็กลายเป็นสิ่งสำคัญ
Often linked to merchants, guilds actually have roots that go way back,
ในอังกฤษช่วงยุคกลางชาวบ้านจะมารวมตัวกันเพื่อทำพิธี
long before trade groups appeared. In England during the Middle Ages,
และจัดงานเลี้ยง
locals would gather to perform ceremonies and hold feasts.
งาน เลี้ยงเหล่านี้เป็นพิธีกรรมที่ สมาชิกสมาคมอาชีพ
These feasts were a ritual where each guild member had to bring their own grub or a portion of goods.
แต่ละคนต้องนำด้วง หรือสินค้า บางส่วนมาเอง
The term guild
คำว่า สมาคมอาชีพมาจากคำ
comes from the Welsh word
กริยาภาษาเวลส์ gwichiert ซึ่งแปล
gwichiert,
ว่าเพื่อเฉลิมฉลอง
which means to celebrate.
เมื่อ เมืองและการค้า
As towns and trade grew,
เติบโตขึ้น สมาคมอาชีพ
guilds started to bring together professionals and craftsmen who made or sold specific products.
ก็เริ่มรวบรวมมืออาชีพและ ช่าง ฝีมือที่สร้างหรือขายผลิตภัณฑ์เฉพาะต่างๆ สมาคมอาชีพต่างๆนั้นถูกนำโดย
Guilds were led by a council of several respected members
สภาของสมาชิกที่เคารพนับถือหลายคน
who made vital decisions for everyone involved.
ซึ่ง ทำการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง
From the 13th century onwards, guilds broadened their reach, including not just merchants but also other professionals
ตั้งแต่ศตวรรษ ที่ 13 เป็นต้นมาสมาคมอาชีพต่างๆ ได้ขยายวง กว้างออกไป ซึ่งไม่ได้รวมเพียงแค่พ่อค้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้ประกอบอาชีพอื่นๆเช่น
like doctors, solicitors, actors,
แพทย์ทนายความ
students, and craftsmen.
นักแสดง นักเรียน และช่างฝีมืออีก
These groups became key social institutions
ด้วยกลุ่มเหล่านี้กลายเป็นกุญแจสำคัญของ สถาบันทางสังคมซึ่งหล่อหลอม
that shaped society's economic and political trends.
แนวโน้มทางเศรษฐกิจและการเมืองของสังคม
Merchant guilds played a role in trade and industry growth.
สมาคม การค้า มีบทบาทใน การเติบโตของการค้าและอุตสาหกรรม
For instance, the Italian group
ตัวอย่างเช่น กลุ่มอาดิมักจิโอรีของอิตาลี
Arti Maggiori comprised merchants and bankers
ซึ่ง ประกอบไปด้วยพ่อค้าและนายธนาคารที่ทำการค้ากับอังกฤษ
who traded with England. By the 15th century,
เมื่อถึงศตวรรษที่ 15 สมาคมอาชีพ
guilds had become groups of people
ต่างๆได้กลายเป็นกลุ่มคนที่มีความ
with certain wealth levels,
มั่งคั่งระดับหนึ่งและมีอิทธิพลต่อนโยบายการกำหนดราคา
and they influenced pricing policies. The transnational merchant groups that emerged from guild development
กลุ่ม พ่อค้าข้ามชาติที่เกิดจาก การพัฒนาของสมาคมอาชีพนั้น
had a strong impact on the economy.
มีผลกระทบ อย่างมากต่อเศรษฐกิจ
Their influence became a significant part of the British economic landscape,
อิทธิพลของพวกเขา กลายเป็นส่วนสำคัญของภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจของอังกฤษ เนื่องจากพวก เขาเป็นเครื่องมือใน
as they were instrumental in forging connections between various regions and industries.
การสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างภูมิภาคและอุตสาหกรรมต่างๆ การเกิดใหม่ของ
The rebirth of guilds in the world took place in 2009 with the emergence of the first cryptocurrency,
สมาคมอาชีพบน โลกนี้เกิดขึ้นในปี 2552 ด้วยการเกิดขึ้นของสกุลเงินดิจิทัลสกุลแรกบิตคอยน์นักธุรกิจและสมาชิก
Bitcoin. Many top-notch businessmen and guild members took notice of cryptocurrencies.
ของสมาคม อาชีพชั้นนำหลายคน สังเกตเห็นถึงสกุลเงินคริปโต
Centuries-old experience of their ancestors suggested that cryptocurrencies would change the world.
ประสบการณ์เก่าแก่หลายศตวรรษของบรรพบุรุษของพวกเขาชี้ ให้เห็นว่า สกุลเงินคริปโต
One such guild is the Veqber Guild, a community of successful investors and financiers,
จะเปลี่ยนโลกใบนี้ หนึ่งในสมาคมอาชีพเหล่านั้น คือสมาคมเวก เบอร์ซึ่งเป็น
which has repeatedly proven its resilience and success.
ชุมชนของนักลงทุนและนักการเงินที่ประสบความสำเร็จที่ได้พิสูจน์ความยืดหยุ่นและความสำเร็จมาแล้วหลายครั้ง
You might ask, how can this information help your finances well-being?
คุณอาจจะ ถามว่าข้อมูลเหล่านั้นจะช่วยความเป็นอยู่ทางการเงินของคุณได้อย่างไร
It's straightforward.
มันตรงไปตรงมาเลย
Like a parent sharing wisdom with their child, our guild passes down information
เช่นเดียวกับผู้ปกครองที่ แบ่ง ปันภูมิปัญญา กับบุตรหลานสมาชิกของเราส่งต่อข้อมูลผ่านรุ่นสู่รุ่น
through generations,
ซึ่งมีการปรับแต่งและพัฒนาอย่างต่อ
constantly refining and improving it.
เนื่อง เข้าร่วม
Join the Veqber Guild
สมาคม Veqber และเริ่มต้นการเดินทางสู่อิสรภาพ
and start your journey to financial freedom.
ทางการเงินของคุณได้ แล้วสมาคมของเราส่งเสริม
Our guild embodies longevity and success in investments,
ความยืนยาวและความสำเร็จใน การลงทุนที่ให้ทางออกชั้นยอดแก่
providing members with top-notch solutions
สมาชิกด้วยทรัพยากรทางเทคโนโลยี
thanks to technological resources and expert knowledge.
และความรู้จากผู้ เชี่ยวชาญ
You don't need to be an expert in trading and finance,
คุณไม่ จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเทรดและการเงิน
as our professionals look after your success and well-being.
เพราะมืออาชีพของเราดูแลความสำเร็จและความเป็นอยู่ ที่ดีของคุณ
Together with us,
อยู่ด้วยกันกับเรา
you'll be on your path to financial prosperity.
และคุณจะอยู่ในเส้นทางแห่งความมั่งคั่งทางการ เงิน
We are a community of like-minded people, united by experience and wisdom in achieving financial peace.
เราเป็น ชุมชนของคนที่มี ใจเดียวกัน รวม ตัวกันด้วยประสบการณ์และภูมิปัญญาในการบรรลุจุด สูงสุดทางการเงิน
Don't miss the chance to join our guild and gain exclusive access to investment opportunities
อย่าพลาด โอกาสที่จะเข้าร่วมสมาคมของเรา และ รับการเข้าถึงสุดพิเศษสำหรับโอกาสการลงทุนและเครือข่ายของนักลงทุนที่ทะเยอทะยาน
and a network of ambitious investors. We guarantee success in every deal,
เรารับประกันความ สำเร็จของทุกการค้า ให้โอกาสคุณในการไว้วางใจการเงินของคุณให้มากที่สุด
offering you the chance to entrust your finances to the best. Act now.
ลงมือเลยเข้าสู่ เว็บไซต์ของเรา
Visit our website and join Veqber to pave your way to financial freedom today.
และเป็นส่วนหนึ่ง ของ Veqber เพื่อปูเส้นทาง แห่งอิสรภาพทางการเงินได้แล้ววันนี้ ประสบความ
Success in every deal, our credo and way of life.
สำเร็จในทุกๆการค้าความเชื่อและวิถี ชีวิตของเรา
Place your finances in the hands of unmatched experts.
วางการเงินของ คุณไว้ในมือของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ มีรากฐานมาจากประเพณี ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม